สวัสดีค่ะ FedEx Express ขณะนี้พัสดุของท่านได้ดำเนินการส่งคืนเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากไม่สามารถจัดส่งพัสดุได้ สอบถามเพิ่มเติมกด 1 ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 0
FedEx เชื่อมโยงคุณกับสินค้าบริการ แนวคิด และเทคโนโลยีต่างๆ ด้วยโซลูชันด้านโลจิสติกส์และการจัดส่งระหว่างประเทศในรูปแบบที่หลากหลาย ให้บริการจัดส่งครอบคลุมประเทศ และอาณาเขตต่างๆ มากกว่า 200
สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อใส่ที่ว่าพัสดุนะครับ
ขอทราบหมายเลขพัสดุค่ะ
อ๋อใบที่พัสดุอะไรไม่ได้ส่งครับ
ขอทราบชื่อนามสกุลนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อชื่อนายหิวจิ๋ม
หิวมากไหมคะ หิวมากไหมหิวมากไหมฮะ
ครับผม
500ล่าสุดอะใครโอนมา ใครอะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์
นี่ทำรายการหรือยังครับ ยังไม่มียอดโอนเข้ามาเลย
ตู้ ATM มันช้าค่ะ
รีบหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องตามอีกหลายสาย
คุณเจ้าหน้าที่คะ พอดีว่าปุ่มเลข5มันพังแล้วอะค่ะ เราใช้เป็นกดปุ่มเลข1กับเลข4พร้อมกันแทนได้ไหมคะ
อะไรของคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับ
ฉันนั่นแหละ จะเล่นคุณไอ้เจ้าหน้าที่ปลอม บัญชีก็ปลอม หลอกคุณวิชัยมาเปิดบัญชีใช่ไหมไอ้ขยะสังคมไอ้ขี้หมาแห้งไอ้กากมนุษย์
เฮ้ย ด่าแรงไปเปล่าครับ คุณยังไม่เสียสักบาทนะ ผมเสียไปให้คุณตั้ง500อ่ะ
สมน้ำหน้าเด็อยากกินอะไรอ่ะกินไว้เลยนะโดนจับแน่
อ๋อมี สายโทรมาให้กดเก้า
ค่ะว่าไงบ้างคะ
มี มีสายโทรมาบอกให้กดเก้าก็เลยกดเก้ามา
อ่าค่ะ งั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนทำการตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายหัวควยแดงเจ๋
ค่ะ
นามสกุล
เป็นคนทำการตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายหัวควยแดงเจ๋
ค่ะ
นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลย
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับ
อ่ะชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
หู ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควยนั่นเนี่ย
ครับผม
วันนี้ค่ะจเรตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกวิษณุนะคะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติก็นำทีมเข้าไปบุกควบคุมตัวเลยค่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้นะคะ24 คนนี่คือที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งที่อำเภอฝางค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะคะเป็นคนจีนเป็นชาวจีน20 คนเป็นคนไทยในพื้นที่1คนแล้วก็ไม่มีสถานะทางทะเบียน3คนด้วยกัน24 คนนี่กำลังทำงานอยู่หน้าคอมเลยค่ะ แล้วก็ยึดของกลางได้มากเลยนะคะมีคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กรวม10เครื่องหน้าจอคอมพิวเตอร์20เครื่อง CPU คอม10เครื่องมือถือพร้อมซิม244เครื่องซิมการ์ดเปล่าๆอีก6อันแล้วก็แฟลชไดรฟ์อีก2อันนี่คือเครื่องมือหลอกชาวบ้านค่ะพฤติกรรมของแก๊ง romance scam เนี่ยนะคะก็คือจะสร้าง account ปลอมขึ้นมาหารูปหญิงสาวสวยหน้าตาดีหน้าตาน่ารักน่ารักมาเป็นโปรไฟล์เป็นรูปโปรไฟล์เนี่ยนะคะแล้วก็เข้าไปหาเหยื่อในแอปหาคู่ใครใช้แอปหาคู่อยู่ระวังตกเป็นเหยื่อนะคะหลอกชาวต่างชาติหลอกคนไทยเขาบอกที่โดนกันเยอะแล้วแก๊งนี้เน้นมากเลยก็คือชายชาวญี่ปุ่นค่ะพฤติกรรมพอทำความรู้จักกันแล้วก็จะหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วชวนมาลงทุนในธุรกิจเทรดเงินนะคะหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถชักจูงให้โอนเงินมานั่นแหละนะคะพอเหยื่อหลงเชื่อโอนมาลงทุนแก๊งนี้ปิดบัญชีหนีนี่คือพฤติกรรมของแก๊ง romance scam นะคะ ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ได้เบาะแสมาว่ารีสอร์ทนี้มีคนต่างชาติมาเช่าเหมาแล้วมีพิรุธก็เลยส่งสายสืบลงพื้นที่เนี่ยแหละค่ะแล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การจับกลุ่มนะคะก็แจ้งข้อหาสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปเป็นซ่องโจรร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยทุจริตนะคะก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชนหลังจากนี้ก็จะสอบสวนแล้วขยายผลจับกุมแก๊งอื่นๆต่อไปเพราะตำรวจบอกว่า ไม่เชื่อว่ามีแก๊งเดียวค่ะ
อืม
ยังมีกลุ่มชาวต่างชาติที่ลักลอบทำผิดกฎหมายแบบนี้อยู่อีกหลายพื้นที่เลยโอ้โหเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปเปิดรีสอร์ทแล้วที่เห็นอยู่เป็นชาวจีนซะส่วนใหญ่นะคะมีคนไทยอยู่หนึ่ง
โอ้โห